สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Solihin ยูโซะ ชื่อเล่นว่านาย Solihin กำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 แผนกการเรียนสายวิทย์คณิต โรงเรียนมะฮัดอิสลามอีมานียะห์มูลนิธิครับ สาเหตุที่ผมอยากศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ เนื่องจากผมมีความฝันตั้งแต่เด็กที่จะเป็นครู โดยเฉพาะครูพละศึกษา เนื่องจากผมสนใจในการกีฬาและการออกกำลังกายมาโดยตลอด และผมอยากเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เด็กนักเรียนและเยาวชนในอนาคต เพราะผมเชื่อว่าครูคือบทบาทสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดีในสังคมครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์สาขาพละศึกษา ณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ ผมจะเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดให้แก่เด็กนักเรียนและเยาวชนได้อย่างถูกต้องตามกระบวนการ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ มีการผลิตนักศึกษาได้อย่างสมบูรณ์และอย่างมีประสิทธิภาพ จึงทำให้ผมที่อยากศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ ขอบคุณครับ